ค่ะ สวัสดีนักเรียน ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบรูปของจำนวนนับ ในหัวข้อจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่ม หรือแบบลดลงนะคะ หัวข้อแรกเลยนะคะ เป็นการนับทีละสองและทีละห้านะคะ ไปดูการนับเพิ่มทีละสองก่อนนะคะ การนับเพิ่มทีละสองก็คือการบวกเพิ่มเข้าไปทีละสองนะคะ ถ้าให้ค่าเริ่มต้นมาจำนวนเริ่มต้นนะคะ ก็คือ สามร้อยเอ็ด ถ้าเราอยากได้ตัวถัดไปนะคะ เราก็นำ สามร้อยเอ็ด ไปบวกอีกสองนะคะ เราก็จะได้เป็น สามร้อยสาม ถ้าอยากได้ตัวถัดไปอีกนะคะ ก็เอาสามร้อยสาม บวกอีกสอง เป็น สามร้อยห้า ตัวถัดไปก็บวกเพิ่มไปอีกสองนะคะ ก็จะได้ สามร้อยเจ็ด นั่นเองนะคะ เป็นการนับเพิ่มทีละสอง คราวนี้เมื่อเรารู้เกี่ยวกับการนับเพิ่มทีละสองแล้ว เราไปดูการนับ ลดทีละสองนะคะ การนับลดทีละสองก็คือการลบออกครั้งละสองนั่นเอง ค่าเริ่มต้นนะคะคือ สามร้อยสิบ ถ้าอยากได้ตัวถัดไปนะคะ ก็เอา สามร้อยสิบ ไปลบออกสอง ก็จะได้ สามร้อยแปด ตัวถัดไปลบออกอีกสอง ก็จะได้ สามร้อยหก ตัวถัดไปลบออกอีกสอง ก็จะได้ สามร้อยสี่ เป็นการนับลดทีละสองนั่นเอง ต่อไปนะคะ จะเป็นการนับเพิ่มหรือนับลดลงทีละห้านะคะ ไปดูการนับเพิ่มทีละห้าก่อนนะคะ จำนวนเริ่มต้นที่ให้มาคือ สองร้อยห้าสิบสาม อยากได้ตัวถัดไปนะคะ เราก็นำ สองร้อยห้าสิบสาม ไปบวกอีกห้า ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบแปด ตัวถัดไปบวกเพิ่มอีกห้า ก็จะได้ สองร้อยหกสิบสาม ตัวถัดไปบวกเพิ่มอีกห้า ก็จะได้ สองร้อยหกสิบแปด เป็นการนับเพิ่มทีละห้านั่นเองนะคะ จากนั้นเรามาดู การนับลดทีละห้า จำนวนเริ่มต้นที่ให้มาคือ หกร้อยเก้าสิบ ลดลงทีละห้า ก็คือลบออกครั้งละห้านั่นเอง ลบครั้งละห้านะคะ หกร้อยเก้าสิบ ลบออกห้า ก็ได้ หกร้อยแปดสิบห้า ตัวถัดไปก็ไปลบออกอีกห้า ก็จะได้ หกร้อยแปดสิบ ตัวถัดไปลบออกอีกห้า ก็จะได้ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นการนับลดทีละห้านั่นเองนะคะ หัวข้อต่อไปค่ะ เป็นการนับ ทีละสิบและทีละหนึ่งร้อยนะคะ เราไปดูการนับเพิ่มทีละสิบก่อนนะคะ การนับเพิ่มทีละสิบ เราก็จะดูที่ หลักสิบนะคะ ดูตัวเลข หรือจำนวนเริ่มต้นที่เขาให้มานะคะ คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เราจะนับเพิ่มทีละสิบ เราก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกสิบนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวถัดไปบวกเพิ่มอีกสิบ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัวถัดไปบวกเพิ่มอีกสิบ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ จากนั้นเราไปดูการนับลดทีละสิบ นับลดทีละสิบก็คือลบออกครั้งละสิบ ตัวจำนวนเริ่มต้นนะคะ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลบออกครั้งละสิบ ตัวถัดไปก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตัวถัดไปลบออกอีกสิบ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวถัดไปลบออกอีกสิบ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นการนับลดทีละสิบนะคะ คราวนี้เรามาดู การนับเพิ่มทีละหนึ่งร้อย การนับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยเราก็ดูที่หลักร้อยนะคะ ตัวจำนวนเริ่มต้นนะคะก็คือ ห้าร้อย บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยก็จะได้ หกร้อย บวกไปอีกหนึ่งร้อยก็จะได้ เจ็ดร้อย และบวกไปอีกหนึ่งร้อยก็จะได้ แปดร้อยนะคะ เป็นการนับเพิ่มทีละหนึ่งร้อย นอกจากนั้นนะคะเราก็ไปดูการนับลดทีละหนึ่งร้อย ลดทีละหนึ่งร้อยก็คือลบออกครั้งละหนึ่งร้อย จำนวนเริ่มต้นคือ หนึ่งพัน ลบออกหนึ่งร้อยก็จะได้ เก้าร้อย ลบออกหนึ่งร้อยก็จะได้ แปดร้อย และลบออกอีกหนึ่งร้อยก็จะได้ เจ็ดร้อย เป็นการนับลดทีละหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูแบบรูปของจำนวนที่ เพิ่มขึ้นทีละสองและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสอง อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ ให้ทดสอบนะคะ เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะที่เขาให้มาเขาจะให้จำนวนมาก่อน จำนวนมานะคะ มี ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ตัวถัดไปเป็น ก่อนที่เราจะหาตัวถัดไปได้เราต้องรู้ก่อนว่ามันมีความสัมพันธ์แบบเพิ่มหรือแบบลดนะคะ สังเกตว่าจาก ยี่สิบ ไป ยี่สิบสอง มันเป็นแบบเพิ่มอยู่แล้ว คราวนี้เพิ่มทีละเท่าไหร่ ยี่สิบ นับไปหา ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นั่นก็คือการนับเพิ่มทีละสองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวถัดไปเราก็นำ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ไปบวกอีกสอง ก็จะได้ สามสิบ ในตัวที่วงกลมนี้นะคะ อ่า คราวนี้เราไปดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งจำนวนที่เขาให้มาคือ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด อยากรู้จำนวนที่อยู่ในรูปดาว เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่าเป็นแบบรูป ที่เป็นแบบเพิ่มครั้งละเท่าไหร่ สังเกตที่จำนวนแรก จำนวนแรกนะคะ ไปหาจำนวนที่สองก็คือ สี่สิบ และ สี่สิบสอง เราจะดูที่ตัวเลขที่มันอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ จาก สี่สิบ ไป สี่สิบสอง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นับเพิ่มไปอีก สอง แสดงว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละ สอง นะคะ เมื่อรู้แล้วว่าเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสองนะคะ เราอยากรู้ตัวที่ตัวถัดไปที่อยู่ในรูปดาว เราก็เอา สี่สิบแปด ไปบวกอีก สอง เพราะฉะนั้นในรูปดาวก็จะเป็นอะไรคะ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ อ่า โอเค ข้อ สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็ให้นักเรียนไปดูแล้วก็พิจารณาหาคำตอบดูนะคะ เราไปดูที่ข้อห้า อ่ะ ดูข้อห้านะคะ ข้อที่ห้า ตัวที่เขาต้องการคือตัวแรกที่เป็นรูปดาวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาให้ได้ก่อนว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ให้เราสังเกตที่ตัวเลขสองจำนวนที่อยู่ติดกัน อ่า คุณครูเลือกสองจำนวนนี้ที่อยู่ติดกันนะคะ ก็คือ ห้าร้อยสิบเก้า และ ห้าร้อยสิบเจ็ด อยากรู้ว่ามันเป็นแบบเพิ่มหรือแบบลดให้เราสังเกตค่ะ จาก ห้าร้อยสิบเก้า ไปเป็น ห้าร้อยสิบเจ็ด สังเกตว่ามันเป็นไงคะ ลดลงนะคะ เพราะนั้นลงตรงนี้เราก็เขียนว่าลดลง ลดลงนะคะ โอ้ตัวหนังสือ <laughs> ลดลงนะคะ คราวนี้ลดลงทีละเท่าไหร่ นักเรียนก็นับจากตัวเลขที่น้อยไปหาตัวเลขที่มาก หรือเราจะตั้งลบกันเลยนะคะ ก็คือเอาตัวเลขสองจำนวนที่อยู่ใกล้ที่อยู่ติดกันนะคะ เอาตัวที่มากขึ้นตั้งค่ะ ห้าร้อยสิบเก้า ไปลบกับ ห้าร้อยสิบอะไรคะ สิบเจ็ด เราก็จะรู้แล้วว่าลดลงทีละเท่าไหร่ เก้าลบเจ็ดเหลือ สอง หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ ห้าลบห้าก็เป็นศูนย์ แสดงว่าเป็นการลดลงทีละ สองนั่นเอง เพราะฉะนั้น ห้าร้อยสิบเก้า เป็นการลดลงทีละสองเราอยากรู้จำนวนที่อยู่ในรูปดาวลดลงเพราะนั้นตัวแรกต้องมีค่ามากกว่าตัวที่สองถูกต้องไหมคะเพราะจำนวนมันเป็นแบบรูปของการลดลงเพราะนั้นจำนวนแรกเนี่ยเป็นจำนวนที่มากที่สุดเพราะนั้นเราก็ต้องเอาอะไรคะห้าร้อยสิบเก้าไปบวก เพิ่มขึ้นอีกสองเราก็จะได้จำนวนที่มันอยู่ตัวแรกมันก็จะเป็นแบบรูปของการลดลงเพราะนั้นนับเลยก็ได้นะคะตัวเลขไม่ได้ห่างกันมากก็จะนับจากห้าร้อยสิบเก้า นับไปอีกสองนะคะห้าร้อยสิบเก้า ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นในรูปดาวก็จะเป็นห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด อ่าโอเคนะคะ ข้อที่เหลือให้นักเรียนไปสังเกตแล้วก็ลองทำดูได้นะคะ คราวนี้สำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาก็ครบถ้วนแล้วก็ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบแปดส่งด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ